ในวิดีโอนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานฟังก์ชัน การจำกัดการดาวน์โหลดและจัดการไฟล์กันนะครับ โดยฟังก์ชันดังกล่าวจะอยู่ที่การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ระดับความปลอดภัย การจัดการไฟล์ ตั้งค่าความปลอดภัย จำกัดการพิมพ์และดาวน์โหลด และตั้งค่าความปลอดภัยไฟล์ จำกัดการอัปโหลด สำหรับฟังก์ชันทั้งสองดังกล่าว จะเป็นการตั้งค่าจำกัดสิทธิ์ในการดาวน์โหลด หรือพิมพ์เอกสารในระบบ รวมถึงจำกัดสิทธิ์ในการอัปโหลดไฟล์จากภายนอกเข้ามาในระบบด้วยนั่นเองครับ ก่อนอื่นเราจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าจำกัดสิทธิ์ในการพิมพ์และดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ โดยให้คลิกไปที่รายการจำกัดการพิมพ์และดาวน์โหลด จะเห็นได้ว่ามีหน้าต่างการตั้งค่าแบบนี้ปรากฏขึ้นมา ที่รายการดังกล่าวที่ด้านบน หากติ๊กสถานะอนุญาต จะหมายความว่าอนุญาตให้ส่งข้อมูลใน ERP ออกไปข้างนอกได้ เช่นส่งข้อมูลจากการพิมพ์ การแปลงไฟล์ PDF ส่งออก Excel หรือดาวน์โหลดไฟล์ แต่ถ้าติ๊กสถานะว่าไม่อนุญาต ก็คือจะไม่สามารถทำงานข้างต้นที่กล่าวมาได้นั่นเองครับ แม้ว่าจะมีการตั้งค่าอนุญาตไปแล้วก็ตาม แต่ถ้าหากต้องการจะจำกัดสิทธิ์เพิ่มเติมอื่นๆ ก็สามารถทำได้ โดยให้มาตั้งค่าที่รายการด้านล่างตรงการตั้งค่าเงื่อนไขข้อยกเว้นนี้ครับ ระบุชื่อของเงื่อนไขตามที่ต้องการได้เลย จากนั้นให้มาติ๊กที่คำว่าตั้งค่าที่คอลัมน์เงื่อนไข ที่หน้าเลือกประเภทเงื่อนไขนั้นจะมีรายการเงื่อนไขให้เลือกอยู่ 2 รายการ คือ 1 เงื่อนไขประเภทรหัส และ 2 เงื่อนไขประเภทวันที่ โดยให้เลือกประเภทเงื่อนไขเป็นเงื่อนไขประเภทรหัสครับ จากนั้นให้กดดับเบิลคลิกที่ช่องเงื่อนไข 1 และเลือกรายการถูกต้อง หากคลิกที่ไอคอนรูปแว่นขยายที่รายการแรกสุด จะสามารถเลือกได้ว่าต้องการจะให้มีผลข้อมูลในส่วนไหน ในที่นี้จะขอเลือกเป็น ID นะครับ จากนั้นให้มากดดับเบิลคลิกที่ช่องที่ 2 แล้วเลือก User ID รายการอื่นๆเพิ่มเติมได้เลยว่าต้องการจะให้ใครเป็นเงื่อนไขข้อยกเว้น ทีนี้ที่ค่าสถานะให้มาเลือกเป็นกำหนดเอง ไม่อนุญาตแบบนี้ครับ ทีนี้เราจะมาลองเข้าสู่ระบบด้วย ID ที่มีการตั้งค่าจำกัดการพิมพ์และดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้ว ทีนี้เราจะมาลอง Export Excel ของเอกสารการขายกันนะครับ เมื่อเลือกเอกสารแล้วกดปุ่ม Excel แล้วนั้น จะเห็นได้ว่าไม่สามารถดาวน์โหลดไฟล์ดังกล่าวได้ เนื่องจากติดสิทธิ์การจำกัดการดาวน์โหลดที่ได้ตั้งค่าเอาไว้เมื่อสักครู่นั่นเองครับ ลำดับถัดมาเราจะมาลองตั้งค่าความปลอดภัยของไฟล์กันนะครับ โดยให้คลิกไปที่จำกัดการอัปโหลด หากเลือกสถานะการอนุญาตเป็นไม่อนุญาต User ID ที่อยู่ในระบบทั้งหมดก็จะไม่สามารถอัปโหลดไฟล์ได้ แต่หากต้องการจะจำกัดสิทธิ์เฉพาะแค่บาง ID ก็ให้คลิกที่การตั้งค่าเงื่อนไขข้อยกเว้น คลิกที่ปุ่มสร้าง ที่รายการเงื่อนไข 1 ให้เลือกเป็น ID และเลือก User ที่ต้องการจะจำกัดสิทธิ์แบบนี้ได้เลยครับ จากนั้นให้มาติ๊กสถานะไม่อนุญาตที่รายการอนุญาตแล้วกดบันทึกครับ ทีนี้หากลองล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วย ID ที่มีการตั้งค่าจำกัดสิทธิ์ในการอัปโหลดไฟล์ แล้วมาลองอัปโหลดไฟล์เอกสาร ระบบจะขึ้นข้อความแจ้งเตือนแบบนี้ขึ้นมาให้ครับ